ผัดไทยบางกอก
แต่คนพัดไม่ใช่บางกอกนะ
เออ
แต่คนผัดไม่ใช่บางกอก
<laughs> ชื่อผัดไทยบางกอกแต่คนผัดคน
คนนคร
นคร อืม
นี่ในนครราชสีมานะนครนนครนายกนคร
นนครศรีธรรมราช
ที่ธรรมราช
อืม ความเป็นมืออาชีพนี่ผัดมากี่ปีได้แล้ว
โอ้สิบกว่าปีนี่บาง
สิบกว่าเนาะ
สิบกว่าปีแล้ว
นี่
ผมตามอายุไม่ใช่หกสิบ
อืม <laughs> นี่ เทห้อยเทห้อย
ถึงห้อย
<laughs> เทหอย ผู้ช่วย อืม มันมีผัดอะไรบ้างนะผัดไทยกุ้งผัดไทยทะเล
มาผัดไทยกุ้งสดอย่างนั้นของเรา
อ๋อผัด ผัดไทยกุ้งสดอย่างเดียวเนาะ
ผัดไทยกุ้งสดย่างเดียว
อืม
ย่างเดียวย่างเดียว
อย่างเดียวอย่างเดียว
คนภูเก็ตคนภูเก็ต
<laughs> เอา แต่มีไข่ด้วย
ว่าลงมากินดูลงมากินดู
เนาะ
แล้วจะติดใจ
กล่องกี่บาทนี่ไข่นี่ อ๋อกล่องห้าสิบบาทเนาะ ว้าวใส่กรองแล้วใส่กรอง
ใส่กองใส่กรุงเลยกรุงต่อตัวเทน่าดูอย่าง
อืม กรุงอะไรกรุงกรุงอะไรกรุงแม่น้ำ
กรุงกรุงกรุงเรียงกรุงเรียง
ตอนนี้คุยไปคุยมาไม่รู้จักชื่อเจ้าของร้านทีเลย
อิบราฮิม
อิบารอฮิม
อิบราฮิม
อืมอิบารอฮิม หอยทอดผัดไทย ผัดไทยบางกอก นี่ระดับนี้เขาเรียกเชฟแล้วแหละนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผู้ช่วยนะ
เออเจี๊ยบเดินเจี๊ยบ
อ่าระดับเชฟแล้ว
เจี๊ยบปากโคมนะ
เชฟปากครับอ๋อปูปากค้อม อืม